ห้ามไม่ให้พ่ออายุ เจ็ดสิบสาม ของเขาออกไปหน้าบ้านแล้วขู่จะยิงบ้านเขาให้ตายเลยคือมีเรื่องมีราวกันมาปรากฏว่ามีความคืบหน้าที่ออกจากปากของฝั่งจ่าทหารเรือแล้วบอกทนไม่ได้ก็มาด่าแม่เขาก่อนมาด่าบุพการีเขาก่อนเขาเลยทนไม่ได้ทะเลาะกันเรื่อยมาเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องที่ทางฝั่งของผู้เสียหายเขาเอามาร้องเรียนกันค่ะ
อืม
เขามาตากผ้า
ผมไม่ได้ว่าพี่
รู้แล้วเพราะผมเขามาตากผ้าไงผมก็เลยออกมาตากการเกา
ไม่ต้องมีปากเสียงเข้าไป
ไอ้เหี้ยทุกครั้งเลย
เอาผมตากผ้าป้า
เออตากแล้วไป
เห็นแล้วเห็นแล้วผมไม่ได้นั่น
ตากแล้วเข้าไปไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมาเถียงปิดประตูแล้วเข้าไปแล้วขอโทษจบไป
แล้วผมก็ไม่เคยพูดนะผมก็ไม่เคยมาด่านะ
โอเคโอเคโอเคครับ
เข้าไปเข้าไปไม่มีอะไรไม่ต้องมายืนประทานหน้าไม่ต้องมายืนพูดมาก
ใช่ผมตากผ้าป้า
ตากไปสิ
ได้ยินไหมคะ
ครับ
คือคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยเป็นฝั่งของเพื่อนบ้านผู้เสียหายที่เราได้ยินเสียงลอยมาเนี่ยเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ยที่เขาเรียกป้าเนี่ยก็คือแม่ของจ่าทหารเรือ
อืม
แล้วจะได้ยินเสียงผู้ชายแทรกมาด้วยก็คือจ่าทหารเรือที่เป็นเพื่อนบ้านกันส่วนคนนี้เนี่ยเป็นลูกชายของพ่อวัยเจ็ดสิบสามปีแล้วก็เป็นคลิปที่น้องสาวของผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นลูกสาวของพ่อวัยเจ็ดสิบสามเอาไปแจ้งตำรวจ
อืม
เนี่ยพี่ชายเขาเนี่ยเอาผ้ามาตากหน้าบ้านจริงๆก่อนหน้านี้พ่อเขาเป็นคนออกมาตากแล้วพอมาป้ากับแม่ของจ่าทหารเรือเนี่ยเขาก็ไม่พอใจไล่ให้กลับไปในบ้านลูกชายเอาผ้ามาตากแทนปรากฏก็โดนด่าอีกก็ตากบอกมาตากผ้าแทนพ่อเนี่ย
ครับ อืม
ทางนั้นก็บอกตากก็เข้าไปสิไม่ต้องมาเจอกันเลยเนี่ยเหมือนไม่ให้เขาออกมาตากผ้า
คือผมแปลกใจข่าวนี้มากเลยว่าทำไมเราไม่มีสิทธิ์เดินออกไปหน้าบ้านเราหรือยังไง มันเกิดอะไรขึ้น
เออดิดิฉันก็งงอยู่
เออ
นะคะเนี่ยเออแล้วก็คือเถียงกันเนี่ยค่ะแล้วก็มีการขู่ทำร้ายร่างกายจะเอาปืนมายิงด้วยนะเป็นคลิปที่ทางด้านลูกสาวของบ้านนี้ค่ะก็คือน้องสาวของผู้ชายคนนี้คุณณัชรินกับคุณมยุรีเอาคลิปนี้ไปแจ้งความค่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะครอบครัวเขาบอกเขาหวาดผวามากแล้วก็เพื่อนบ้านบางคนกลัวจนต้องย้ายหนีไปเลยอ่ะนี่เขาไปแจ้งความที่สภ.ไทรน้อยฝั่งผู้เสียหายบ้านนี้เขาเล่าบอกว่าจ่าทหารเรือเนี่ยคุกคามพ่อของเขาอายุเจ็ดสิบสามปีสั่งห้ามไม่ให้พ่อออกจากบ้านเหตุผลแค่บอกว่าไม่ชอบขี้หน้า
อืม
เมื่อไหร่ที่เห็นพ่อของเธอนั่งหน้าบ้านจะตะโกนด่าทั้งๆที่เธอบอกว่าพ่อไม่เคยมีเรื่องกันเลยแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยพ่ออายุเจ็ดสิบสามเขาเนี่ยเคยไปทะเลาะกับแม่ของจ่าทหารเขาอ้างว่าพ่อเนี่ยไปด่าแม่เขาฝั่งนู้นเขาบอกแบบนั้นจนกระทั่งวันที่แปดธันวาคมจ่าทหารก็มาพูดจาข่มขู่พี่ชายของเธอและวันที่สิบธันวาคมก็มาด่าพ่อเธอขู่บอกจะกราดยิงด้วยตอนนี้เธอสองคนบอกเป็นห่วงความปลอดภัยของพ่อเพราะว่าอายุเยอะแล้วเพิ่งจะผ่าตัดมายังไม่ค่อยแข็งแรงอยากให้ต้นสังกัดหรือผู้บังคับบัญชาช่วยดูแลจ่าทหารคนนี้หน่อยอย่าให้มาข่มขู่ครอบครัวเธออีกค่ะแล้วเธอบอกจะดำเนินการให้ถึงที่สุดแล้วก็จะแจ้งเรื่องนี้ไปที่ต้นสังกัดให้ควบคุมพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุด้วยเพราะแบบนี้ถือเป็นภัยสังคมถ้าปล่อยไว้มันอาจจะร้ายแรงกว่านี้ค่ะ
อืม
โดนข่มขู่คุกคามค่ะ จากจ่าทหารเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะก็ก่อนหน้านี้ก็คือเขามาข่มขู่คุกคามพ่อมาสั่งพ่อไม่ให้ออกจากบ้านเนื่องจากเขาไม่ชอบขี้หน้าเขาเห็นพ่อออกมาหน้าบ้านเขาก็เลย ขับรถผ่านมาแล้วก็ตะโกนด่าข่มขู่ว่า ไม่ให้ออกมาจากบ้านอย่าให้เห็นหน้าจะเตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการข่มขู่ว่าถ้าอยากปืนก็มาแล้วก็ประมาณว่าจะเอาปืนมายิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเอายกพวกมาล่อ
อ่าไปฟังคนนี้ค่ะ คนนี้ก็คือคุณชัยวัฒน์เป็นลูกชายของพ่ออายุ เจ็ดสิบสาม ปี คุณชัยวัฒน์นี่แหละ ที่หันหลังใส่กางเกงขาสั้นเมื่อกี้อยู่ในคลิปที่ออกไปตากผ้าค่ะ คุณชัยวัฒน์เนี่ยพูดด้วยความอัดอั้นนะ เห็นว่าเล่าทั้งน้ำตาเลย บอกว่าวันนั้นน่ะลูกสาวไลน์มาบอกว่าแม่ของจ่าทหารไม่ให้ปู่ออกไป แต่คุณชัยวัฒน์บอกอาบน้ำอยู่ก็เลยไม่ได้อ่านข้อความพอออกมาเห็นนะพ่อยกตะกร้าผ้าไปตากหน้าบ้านแล้วคุณชัยวัฒน์ก็เลยไปตามพ่อบอกเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวผมตากแทนแต่พอแม่ของจ่าทหารเรือเห็นหน้าพ่อนิดเดียวเท่านั้นแหละโทรไปฟ้องลูกพอเลิกงานก็เลยมายืนด่าหน้าบ้านตามที่ได้ยินในคลิปอะค่ะคุณชัยวัฒน์บอกว่าตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงมีคนสั่งห้ามพ่อไม่ให้ออกจากบ้านแล้วตัวเองก็ทนเห็นพ่อโดนด่าแบบนี้ไม่ได้ส่วนเรื่องที่พ่อเข้าใจผิดกันครั้งแรกกับแม่ของจ่าทหารน่ะพ่อก็ยอมขอโทษไปแล้วทำไมถึงไม่จบอ่ะคุณชัยวัฒน์ถามแบบนี้เรื่องนี้เนี่ยเราก็อยากจะฟังความสองข้างเนาะคุณผู้ชมเราฟังคุณฟังคุณชัยวัฒน์กับน้องสาวไปแล้วเราก็อยากไปฟังจ่าทหารบ้างว่าเขาพูดว่ายังไงปรากฏว่าจ่าทหารยอมเปิดใจเรื่องนี้กับทีมข่าวช่องแปดเราค่ะบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วคือตั้งแต่ปีหกสามค่ะแม่ของผมเนี่ยถูกพ่อเพื่อนบ้านด่าก็คือพ่ออายุเจ็ดสิบสามเนี่ยแหละตอนที่ไปออกกำลังกายถึงสามครั้งแล้วก็ไม่ยอมให้แม่เดินผ่านหน้าบ้านคู่กรณีด้วยพอแม่มาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังหลังเกิดเรื่องก็พยายามคุยด้วยดีทุกครั้งนะจนครั้งที่สามแม่น่ะถูกคู่กรณีก็คือบ้านของพ่อวัยเจ็ดสิบสามมาด่า
อืม
จ่าทหารเรือเขาบอกเขาโมโหเขาด่ากลับแล้วก็เลยสั่งห้ามไม่ให้พ่อคู่กรณีออกมาเจอแม่ของตัวเองอีกเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะเขาก็ยอมรับแหละว่าเขาทำเกินไปแต่เขาก็ต้องออกมาปกป้องแม่เหมือนกันยืนยันไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยใช้อาวุธอยากขอความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าแม่ของตัวเองก็ถูกกระทำและอยากให้สังคมเข้าใจและเห็นใจบ้างฟังหน่อยค่ะ
การเนี้ยมันทำมันทำให้ผมมันอยู่ในมันอยู่ในหัว ในหัวตลอดเวลาว่า มันเป็นอะไรกับบ้านเราวะ เราทำอะไรให้มันมันถึงต้องมาด่าแม่มาด่าพ่อเราอะพ่อแม่เป็นสิ่งที่สูงที่สุดแล้วนะครับเป็นสิ่งที่แบบใครก็แตะไม่ได้อะว่าจะเป็นพ่อแม่ใครๆอะเราไม่ควรไปละเมิดเขาอะเราไม่ควรจะไปด่าพ่อแม่ใครเขาอะ เพราะในเมื่อในเมื่อว่าคุณรู้ว่าคุณอยู่คุณเป็นแบบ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 เนี้ยคุณควรอยู่ในที่ที่คุณควรจะอยู่แต่เหตุการณ์วันนี้ผมขอยอมรับว่าผมทำจริง แต่ไม่ได้มีอาวุธอะไรออกมาหรือทำร้ายอะไรใคร ผมผิดเมื่อวานเนี่ยผมขอโทษ นะครับแต่ขอว่าผมไม่ได้ขอโทษเขานะ ขอโทษ สังคมขอโทษทุกๆท่านเพราะว่าผมผิดผมรับผิดผมไม่หนีความจริง ไม่หนี ก็อยากจะให้สังคมเข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีสาเหตุ
อ้าวส่วนคุณแม่คนนี้เป็นคุณแม่ของจ่าทหารที่มีเรื่องกับคุณพ่อวัยเจ็ดสิบสามของบ้านข้างๆอะค่ะคุณแม่อายุหกสิบเจ็ดบอกว่าอยู่ตรงนี้เป็นสิบปีแต่ก็ถูกคู่กรณีด่าประจำก็เลยมาเล่าให้ลูกชายฟังลูกชายก็ไม่ยอม
ครับ อืม
คุณแม่ยอมรับบอกว่าก็พูดกับคู่กรณีไปว่าถ้าละเมิดสิทธิ์อีกครั้งจะฆ่าให้ตายแต่พูดไปแบบนั้นเขาบอกไม่ได้ไม่ได้จะฆ่าจริงๆ
ครับ อืม
คือเหมือนกับแบบว่าพูดให้เขาหยุดเฉยๆ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไงสุดท้ายก็คงต้องรอให้เขาเกลี้ยกล่อมเพราะว่าเขาก็ไปแจ้งความกันเนาะฝั่งของคุณพ่อวัยเจ็ดสิบสามอ่ะ
ครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง